สวัสดีค่ะมิ้งดาวกระจาย ไม่เจอกัน 2 วันรู้นะว่าคิดถึงข่าวบันเทิงของดาวกระจายกัน งั้นอย่ารอช้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงช่วงแรกกันเลยค่ะ
หนุ่มโดมกับสาวใหม่กลายเป็นคู่จิ้นคู่ล่าสุดของวงการไปแล้ว หลังละครตะวันทอแสงอำลาจอไปแบบประทับใจคนดู แถมเรตติ้งยังแรงเวอร์ โดยทั้งคู่ขอตอกย้ำความฮอตด้วยการควงกันมาร้องเพลงแสงของหัวใจบนเวที Like and Share คอนเสิร์ตครั้งที่ 1 The Wishing Men เพื่อหารายได้ไปมอบให้กับมูลนิธิสายธารแห่งความหวัง ช่วยสานฝันให้กับผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคเลือดและโรคมะเร็ง แม้จะรับงานตรงกับวันที่ละครจบพอดี แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าทั้งคู่อาศัยดูผ่าน iPhone ค่ะ
เป็นภาพที่น่าสงสารมากเพราะว่าต้องมาดูกับ iPhone นะครับพี่ <laughs> อยู่หลังเวทีวันนี้มีงานอวสานพอดี
เป็นไงลุ้นแค่ไหนตอนจบ
ลุ้นมากค่ะ ก็เลยต้องดู
แต่หลายคนไม่อยากให้จบเพียงแค่เรื่องนี้อยากให้มีเรื่องต่อๆไปอะไรเงี้ยหลายคนก็แบบจับคู่แบบว่าเคมีเราตรงกัน
ก็เล่นกับน้องใหม่ก็ดีอยู่แล้วครับชอบเลยครับมีโอกาสก็อยากเล่นอีกครับ
ใหม่คะว่าไงบ้าง
มีโอกาสก็อยากเล่นค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ
และต้องขอยกนิ้วให้กับสปิริตของหนุ่มโดม ที่แม้ว่าจะป่วยเป็นทอนซิลอักเสบ แต่ก็ได้ไปโรงพยาบาลให้หมอฉีดยา เพื่อที่จะมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ส่วนหนุ่มโตโน่เดอะสตาร์ที่ admit เข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังเกิดอาการคันมีผื่นแดงขึ้นตามลำตัวและใบหน้า ซึ่งช่วงเช้าวันนี้โตโน่ก็ได้เผยถึงอาการว่า โดยเบื้องต้นคุณหมอคาดว่าเป็นอาการลมพิษขึ้นเฉียบพลัน และได้ทำการเจาะเลือดไปตรวจอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุ ซึ่งจะทราบผลอีก1อาทิตย์ โดยจะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก 2-3 วัน
ใจก็อยากรอให้มันหายขาดนะครับ เพราะว่ามัน ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราแพ้อะไร คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงจะรู้แน่ชัดว่าแพ้อะไร แต่ตอนนี้ที่สันนิษฐานไว้ก่อนก็คือพักผ่อนน้อย แล้วก็อากาศเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับ
อาการมันหนักขั้นไหนคะที่คุณหมอบอกว่ามันมีเสี่ยงอันตรายอะไรยังไง
ครับ คือ มันขึ้นเยอะมากครับ
อ่าแล้วมันเสี่ยงอะไรไหมคะ
มันขึ้นเยอะกว่าปกติแต่ว่าเสี่ยงเนี่ยมันไม่เสี่ยงอะไรครับ เขากลัวแค่ว่ามันจะ ไปถึงข้างใน ถ้าไปถึงข้างในเนี่ยมัน อันตรายมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันข้างนอกแล้วเขาเช็คดูผมก็ไม่ได้ป่วยเป็นไข้ แล้วก็แข็งแรงดีทุกอย่างครับ
และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตัวแทนจากบมจ.สมทพร้อมด้วยคนบันเทิง อาทิพี่เบิร์ด ธงไชย ปานธนพร เศรษฐาศิระฉายา ได้เข้ารับประทานโล่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เจริญพระชนมายุครบ 99 พรรษา และงานนี้พี่เบิร์ดยังได้อัปเดตเรื่องคอนเสิร์ต 25 ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ตอนวันของเรายังอยู่ว่าฟิตซ้อมอย่างหนักจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน
คือเล่นพวกนี้ก็ได้แล้วครับ เพราะขณะนี้เราซ้อมกันถึงเที่ยงคืนทุกวัน ซ้อมจนสิวเสียวขึ้นหมดเลย ช่วงนี้ ทานพยายามทานให้มันน้อยลงเพราะมัน dance เยอะครับ
ผู้แสดงฟิตขนาดนี้แฟนที่จะไปดูต้องฟิตขนาดไหน
ฟิตครับแฟนๆคือถ้าเผื่อบนเวทีเป็นยังไงข้างล่างเป็นอย่างนั้นก็ไม่ยอมให้มันนั่งกันเฉยๆแน่นอน guest ตอนเนี้ยนะครับ คือก็มีทั้งเข้าทั้งออกทั้งเข้าทั้งออกนะครับเพราะว่าเขาคนนี้ก็อยากมาเอาพอถึงเวลาจริงๆปั๊บต้องปรับต้องไปมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาครับ แต่คิดว่าเด็ด แน่
ในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ หนุ่มเก้า จิรายุก็จะมีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์แล้ว โดยหนุ่มเก้าพร้อมด้วยครอบครัวและแฟนคลับ ได้มาทำบุญวันเกิดล่วงหน้าด้วยการบริจาคเลือดเป็นครั้งแรก ที่โรงพยาบาลภูมิพล ส่วนที่ไปไหนมาไหนต้องใส่แว่นตาดำตลอดนั้น หนุ่มเก้าบอกว่าเป็นเพราะมีปัญหาเรื่องสายตา
ผมเองเนี่ย โตมากับกองถ่าย ผมถ่ายงานโฆษณาครั้งแรกก็4 ขวบเนี่ยครับมันก็เหมือนว่ามันเจอเยอะแล้วอะครับ แล้วพอมาข้างนอกเนี้ย บางคนถามว่าเอ้ยบางทีเดินเย็นๆอย่างเงี้ย แสงก็ไม่มีมึงจะใส่ทำไมวะอะไรเงี้ย เหมือนเราเจอเยอะแล้วอะครับ มันสั่งสมมาเราก็แบบว่าอย่างน้อยคือที่สุดคือแสงแบบแสงเบาๆเราก็แบบบางทีเราใส่แว่นไว้ คือแว่นมันไม่ได้แบบแว่นมันไม่ได้ดำมากอะฮะ คือสำหรับผมก็คือใส่อย่างเงี้ยมันโอเคมันใส่ได้ทุกที่ก็ ไม่ได้หยิ่งนะครับ แล้วก็มันเหมือนว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกดีด้วยครับ รู้สึกแบบอย่างน้อยมันเราไม่แสบตาเราไม่ปวดหัว
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดข่าวดัง มารอเสิร์ฟดังนี้ค่ะ